Mambo ข้างหน้า squat ยกเข่า step touch Mambo squat ยกเข่า ไขว้ขาข้างหลังแล้วยกเข่าครับ Mambo squat ไขว้ยก เตรียมตัว Mambo squat ไขว้หลังยก Mambo squat ยก เอายกตรงนี้ให้ได้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยหมุน Mambo ครับ squat ยก Mambo squat ยกเข่า หมุนรอบหนึ่ง Mambo squat ยกหมุน step touch Mambo squat ยกนี่หมุน step touch เอาใหม่ครับ Mambo squat ยกเข่าหมุน swing knee นะครับทับนี้ เท้าซ้าย Mambo squat ยกเข่าขวาหมุนลง เท้าซ้าย squat ด้วยครับยกเข่าขวาหมุนลงไป step touch two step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  double tap Mambo squat ยกเข่าหมุน two step ลง step touch เอาใหม่ครับ Mambo squat knee two step step touch Mambo squat ยกนี่หมุน two step hip step touch บิดตัวนิดนึงแล้ว hip ครับ two step บิดตัวนิดนึงแล้ว hip Mambo squat ยกเข่า two step บิด hip หมุน เอามา4 3 2 1 Mambo squat ยกนี่ two step บิด hip หมุน Two step hip hip หมุน Mambo squat swing knee two step หันขึ้นมา hip แตะหมุน เอาใหม่ครับ Mambo squat ยกเข่า two step หันขึ้นมาแตะ Mambo squat ยก two step ซ้าย hip ซ้าย hip เอาอ่ะครับ mambo squat ยกเท้า two step ลงซ้าย hip ซ้าย hip หมุน อีกรอบหนึ่ง mambo squat ยกเท้า two step เท้าซ้าย hip ข้างซ้ายว่าง double tap mambo ข้างหน้า squat ครับยกเท้า two step ขวา hip ขวา hip แตะหมุน mambo squat swing knee two step ขวา hip แตะ mambo squat ยกเท้าหมุน two step ขวา hip แตะหมุนเยี่ยมมาก อีกข้างครับ double tap cross behind อันนี้ง่ายมากเต้นบ่อยด้วยหมุนเลย cross behind หลัง หมุนครับ cross behind หลัง หมุน cross behind ขวาหลัง หมุน cross behind cross behind หมุน mambo squat ยกเท้า two step ซ้าย hip หมุน cross behind ขวา หมุน step ช้า mambo ทางยกเท้าครับ two step ขวา hip หมุน cross behind ขวาหมุน นั่นแหละ mambo เอายก two step เท้า hip ซ้าย ปิด cross หลัง หมุนอีกแล้ว นั่นแหละครับเอาไปซ้าย ยก two step hip ขวาหมุน cross behind หลังหมุนลง เอว basic ตรงนี้นะครับเตรียมตัว Grapevine pivot turn step up Grapevine pivot turn Grapevine pivot turn up Grapevine pivot turn Grapevine สุดท้าย pivot turn Grapevine pivot turn คราวนี้เราจะหมุนแบบสวนทางนะครับหมุนไปแล้วหมุนกลับ หมุนไปแล้วหมุนกลับ Grapevine pivot turn หมุนหมุนกลับมา step touch เอาใหม่ Grapevine หมุนหมุนเลี้ยวครับ ไม่หมุนเป็นวงกลมนะครับหมุนไปแล้วหมุนกลับ เอามาหมุนเป็นวงกลมเวียนหัวหมุนกลับด้วย เอามาครับ1 2 3 4 5 6 7 8 Grapevine หมุนลงหมุนกลับ Double tap grapevine pivot ลงหมุนเลี้ยวครับ เอามาครับไปซ้าย pivot turn เลี้ยวกลับ pivot pivot ครับ เอาใหม่ grapevine pivot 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 เอามา ขอตั้งแต่แรก mambo ยก two step hip หมุน cross behind ขวาเร็ว หมุนครับ เอายก two step hip ขวาหมุน cross behind ขวาซ้าย เร็ว คราวนี้ข้างล่างมีเนื้อที่นะครับเร็วไวขอลงข้างล่าง เร็วไวลงข้างล่างเลย ข้างล่างทำเอง เอาอ่ะแม่ก็ เราจะเต้นแบบเครื่องหมายบวกนะครับ เร็วไวข้างล่างหมุนกลับมาหมุนกลับไปอีก นั่นแหละ ไป mambo ลงครับ hip หมุน cross เร็วมาลงหมุนหมุนลง แหละ นะครับนึกถึงเครื่องหมายบวกใหญ่ๆ mambo หน้าข้างยก two step hip ซ้ายหมุน cross behind วางหลังหมุนเร็วมาลงข้างล่างหมุนครับหมุน ชนกำแพงไหมครับ ชนต้นไม้ mambo เอายก step hip ขวาหมุน cross behind หลังหมุนเกวายลง pivot turn pivot turn อีกรอบ turn กลับมาปุ๊บ mambo ได้เลยมาเลยครับ mambo ทำสองข้างต่อกัน ต่อเนื่องนะครับ cross behind วาง เกวายลงหมุนกลับหมุนลง mambo ซ้าย ยก ทิป และพร้อมดีครับ ว้าว เร็วมาลงไปเราเถอะวนไปมาขวา เอายกนั่นแหละดูเสือไปเยอะ พร้อมวางหลังวน หัวลงวางแล้วเอาสปอร์ตยกเอาเทียบขวาเอาพร้อมดีง่ายมาหลัง เร็วเลยหมุนกลับมาหมุนอีกแล้วก็ขวา สองยก ดูเสือ พร้อมดี นี่ครับแล้ว ดูเต็มทิปและ เต้นยังไงล่ะ วนต้นไม้ วนรอบต้นไม้ เวียนเทียน แม่มดนะ เอ๊ะวนขอ แก้ว ไปไปไปแล้วก็ขวาแล้วก็ขวาหน้า ยก two step ทิศซ้ายหมุน ที่ไทย ขวาปุ๊บ เก๋ไหวลงเลยตามมาเดี๋ยวกลับมาซ้ายนะถ้ายก two step ที่ขวาหมุนขอที่ซ้าย